นี่ สีสวยดีแบบนี้เลยนะคะ กลิ่นหอมสุดๆเลยค่ะ สวัสดีค่ะ คลิปนี้แพรวจะพาทำห่อหมกเห็ดเข็มทองใส่ไข่ ทำแบบง่ายๆแต่หอมอร่อยมากๆเลยนะคะ พร้อมวิธีการห่อ ง่ายๆให้สวยดีไม่มีหลุดแบบนี้ค่ะ ส่วนผสมเคล็ดลับวิธีการทำมีอะไรบ้าง เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ ส่วนผสมในการทำ ห่อหมกเห็ดเข็มทองใส่ไข่ของเราก็จะมีเห็ดเข็มทองนะคะ ตัดรากออกเรียบร้อย แล้วก็ฉีกๆเป็นเส้นๆเล็กๆหน่อยค่ะ ตามด้วยพริกแกงเผ็ดค่ะ ไข่ไก่ปรุงรสด้วยน้ำปลา น้ำตาลทรายนิดหน่อย ผงชูรสตามชอบไม่ชอบไม่ต้องใส่นะคะ พริกลูกโดดใบมะกรูด ต้นหอม แล้วก็ใบแมงลักค่ะ ถ้าเกิดใครไม่ชอบพริกแกงที่ซื้อมา ก็สามารถโขลกเองตำเองได้นะคะ ก็จะมีพริกกระเทียม หอมแดง ตะไคร้ โขลกโขลกรวมกันให้ละเอียดดีค่ะ แต่วันนี้แพรวใช้พริกแกงเผ็ดสำเร็จนะคะ ใครชอบแบบไหนเลือกเอาตามชอบได้เลยค่ะ ส่วนผสมของเราพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปลงมือทำกันเลยค่ะ จากนั้นให้เราเตรียมชามผสมนะคะ แล้วก็ใส่พริกแกงลงไปค่ะ ความเผ็ดตามชอบ ใครชอบเผ็ดมากเผ็ดน้อยใส่ไปได้เลยค่ะ ตามด้วยน้ำปลาค่ะ ความเค็มต้องระวังนะคะ ถ้าเกิดใช้พริกแกงที่ซื้อสำเร็จมาจากตลาด เขาจะผสมเกลือมาด้วยกันเสียนะคะ น้ำปลาใส่ไปก่อน เดี๋ยวค่อยแตะชิมดู ถ้าเกิดไม่นัวไม่พอ เดี๋ยวค่อยเติมได้นะคะ ตามด้วยน้ำตาลทรายค่ะ ผงชูรส ไข่ไก่ แล้วก็ ขยำผสมทุกอย่างให้ละลายเข้ากันดีก่อนค่ะ พอเราผสมทุกอย่างเข้ากันดีแล้วก็แตะชิมดูได้ค่ะ ความนัวความเค็มพอหรือยังนะคะ จากนั้นที่เราใส่เห็ดเข็มทองลงไปเลยค่ะ ตามด้วยต้นหอม ใบมะกรูด แล้วก็ใบแมงลักค่ะ แล้วก็ขยำทุกอย่างให้เข้ากันดีเลยนะคะ เห็ดเข็มทองใครจะหั่นสั้นกว่านี้ก็ได้ หรือจะไม่หั่นก็ได้ค่ะ ต่อไปเราก็จะมาทำการห่อ ห่อหมกเห็ดเข็มทองของเรานะคะ เตรียมใบตองค่ะ ใครจะซ้อนหรือไม่ซ้อนก็ได้ แต่ซ้อนจะดีกว่านะคะ ใบใหญ่แล้วก็ใบเล็กสลับหัวท้ายกันค่ะ ใครจะทำห่อเล็กห่อใหญ่มากน้อยแล้วแต่ตามชอบเลยค่ะ วางลงแบบนี้ จากนั้นก็ตัก เห็ดเข็มทองที่เราปรุงรสไว้ใส่ลงไปค่ะ ตามด้วยลูกโดด เผื่อใครชอบเผ็ดๆนะคะ จากนั้นรวบใบตองขึ้นเข้าหากันค่ะ ชายใบตองเข้าหากัน จับพับ รวบเข้าแบบนี้นะคะ ให้เป็นทรงห่อหมก สองข้างทำเหมือนกันค่ะ นี่ก็จะได้แบบนี้นะคะ วิธีห่อง่ายๆสีสวยค่ะ แล้วก็ใช้ไม้จิ้มฟันหรือไม้กลัดก็ได้ เสียบกลัดไว้ให้แน่นให้อยู่ดีเลยค่ะ ส่วนเกินตัดแต่งให้สวยงาม นี่ ก็จะได้แบบนี้เลยนะคะ อีกทีนะคะ ใบตองไซส์ใหญ่ยาวค่ะ แล้วก็ใบตองไซส์เล็ก จับประกบหน้าเข้าหากัน แล้วก็สลับหัวท้ายนะคะ จะได้แบบนี้ค่ะ จากนั้นให้เราตักเห็ดใส่ลงไป ตามด้วยพริกลูกโดดค่ะ จับชายใบตองรวบขึ้นเข้าหากัน จับชายข้างนี้พับ รวบขึ้นแล้วก็ประกบเข้าหากันแบบนี้ค่ะ อีกข้างหนึ่ง ถ้าเกิดใครอยากใส่น้ำก็ใส่ ได้ตอนนี้เลยนะคะ ตักน้ำใส่ลงไปค่ะ แล้วก็จับพับ ขึ้นรวบเข้าหากันก็จะได้แบบนี้นะคะ จากนั้นไม้จิ้มฟัน เสียบกราดให้แน่นให้อยู่ดีเลยค่ะ ก็จะได้แบบนี้ จากนั้นใช้กรรไกรตัดแต่ง ให้สวยงามให้เท่ากันดีเลยนะคะ แค่นี้ก็ได้แล้วค่ะ วิธีห่อหมกห่อง่ายๆสวยๆให้แน่นดีไม่มีหลุดค่ะ พอเราห่อเสร็จเรียบร้อยนะคะ ก็นำมาเรียงใส่ซึ้งตั้งหม้อให้น้ำร้อนน้ำเดือดดียกขึ้นนึ่ง นึ่งต่อประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ นาทีหรือจนกว่าห่อหมกของเราจะสุกดี แล้วแต่ขนาดและความหนาของแต่ละคนที่ทำนะคะ พอเรานึ่งห่อหมกของเราครบเวลา ยี่สิบ นาทีแล้วนะคะ เปิดดูค่ะ นี่สุกดีแล้วค่ะ หอมฉุยเลยนะคะ จากนั้นก็ปิดเตายกลง พักไว้ให้เย็นสักหน่อยค่ะ เดี๋ยวเราค่อยมาแกะดูกันนะคะ เดี๋ยวเราจะมาแกะดูห่อหมกของเรากันนะคะ นี่ สีสวยดีแบบนี้เลยนะคะ กลิ่นหอมสุดๆเลยค่ะ ไข่หนาบางกำลังดี วิธีห่อง่ายๆสีสวยเลยนะคะ แค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อย พร้อมเสิร์ฟพร้อมทานแล้วค่ะ ข้าวเหนียวก็ได้ ข้าวสวยก็ดีค่ะ หรือจะทานเล่นๆก็ยังได้เลยนะคะ เข้มข้นถึงเครื่อง หอมอร่อยสุดๆเลยค่ะ แถมยังทำง่ายมากๆด้วยนะคะ ลองไปทำดูค่ะ ห่อหมกเห็ดเข็มทองใส่ไข่ ถ้าชอบก็ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดรูปกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆของแพรวด้วยนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ